สวยมากเลยแบบนี้
ที่นี่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ บรรยากาศทุ่งนา วิถีชุมชน นี่ชาวบ้านกำลังทำอะไรเนี่ย
ไถนา
ไถนาแล้วก็ทำอะไรไร่มัน
ใช่
รถไถกำลังไถไร่
จูนอยู่ข้างล่าง
โคกหนองนา เด็กๆไม่กลัวกันเลย นี่สูงนะเนี่ย
ตอนขึ้นกลัวมากตอนอยู่ข้างบนสวยมาก
สูงนะนี่
ลองยืนดูสิมันจะเห็นรอบข้าง
ก็มี ที่นี่จะปลูกข้าวกันปีละหนึ่งครั้ง เนี่ยครับ นาตรงเนี้ย ก็เก็บเกี่ยวได้ปีละประมาณหกสิบกระสอบ
ใช่
ใช้กินในครัวเรือนสามสิบกระสอบเหลืออีกสามสิบเอาไว้แจก
ดู
ชาวบ้าน แล้วก็มีบ่อปลา อันนี้เป็นบ่อปลาช่อน บ่อปลาช่อนหนึ่ง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
หมื่นตัว ไม่กลัวกันเลย สุดยอดเลย
มีพี่หยกอีกคนนึง
อืม
ไม่มีขอบ
ตัวสั่นแล้ว
นี่หลังคาเปิดเพราะว่าจะมีพายุ หลุดทั้งแผงครับ มีห้องน้ำโซลาร์เซลล์ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ปลาไผ่
พลังงานโซลาร์เซลล์ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลัง
สนิมน่ากลัวจัง
มีต้นไผ่ มีไร่มันเยอะแยะเลย ที่ใกล้เคียง
ให้เอา
อันนั้นต้นนายางน้อย
ต้นยางนา
<laughs> ยางนา
เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
นายาง
สนิมมันน่ากลัว
<laughs> นายาง
สลับ
มากสนิม
อ่า
ถ้าไม่เป็นสนิมไม่หยกไม่กลัวขนาดนี้
สุดยอดเด็กชุดนี้ไม่กลัวความสูงเลย
โอ้สวยมาก มันไม่ได้สั่น
ไร่ เอ่อ เกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็อะไรอีกอะเมื่อกี้ต้นไม้ยูคาลิปตัส ไม้อะไรแล้วนะพี่ที่ทำกระดาษ ไม้ยูคากับไม้ประดู่ แล้วก็มีอ้อย ตรงนี้เราอยู่กันที่แท้งน้ำความสูงประมาณเจ็ดเมตร ความสูงเจ็ดเมตรได้ไหม เจ็ดเมตร บรรยากาศดีมากครับ ที่ไม่ค่อยมีก็คือต้นตาล ต้นตาลไม่มี
มะพร้าว
อืมมะพร้าวก็ไม่มี
กลัวค่ะแฟน
<laughs> กลัวขาสั่น
หนูก็ไม่ไหวแล้วพ่อ
เด็กขึ้นมา
กลัวความสูงใช่ไหม
กลัวสิ หนูกลัว น้ำอยู่ใกล้ๆเลยบดิน